คุณผู้ชมเจ้า ในห้วงแห่งความไว้อาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนี้นะเจ้า ตัง สกร. เจียงใหม่เจ้า กาว่า กศน. เดิมนะเจ้า เปิ้นจะมีก๋านจัดกิจกรรม มีแนวทางนโยบายในเรื่องของก๋านจัดกิจกรรมในสถานศึกษาอะหยังจะใดพ่อง วันนี้จะได้มาอู้จ๋าในรายละเอียดกับตังด้านของท่าน ผอ. จินนิชา สอนสมฤทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ริมเจ้า ท่าน ผอ. สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการตวยนะครับ ท่าน ผอ.
เจ้า
หันโบ นี่คือสิ่งตี้หมู่เฮาจะได้ร่วมกั๋นถวายความอาลัยนะครับ เจ้า การถวายความอาลัยนั้นแสดงออกได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ตางรัฐบาลบ่ได้มีการกำหนดแต่อย่างใดเนาะ แม่นเจ้า แต่ว่าการแสดงออกนั้นหลากหลายรูปแบบ ดังเช่นโบก็เหมือนกั๋น เดี๋ยวจะได้อู้ได้จ๋ากั๋นนะครับ แต่ว่าอยากหื้อ ผอ. ได้เล่าก่อนครับว่าตางหน่วยงานเองมีแนวทางอย่างใดพ่องในการไว้อาลัยครับท่าน
เจ้า ก็ตางส่วนก๋างเนาะเจ้าเนาะ ตั้งแต่กระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็กรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ โดยท่าน ดร. เกศทิพย์ สุภาวานิชนะคะ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ก็ได้แจ้งหื้อทุกสถานศึกษานะคะ ในสังกัดของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ แล้วก็โดยเฉพาะท่าน ผอ. พงษ์ศักดิ์ บุญเป็งนะคะ ผอ. สกร. ประจ๋ำจังหวัดเจียงใหม่ของเฮา ท่านก็มีนโยบายว่าหื้อทุกสถานศึกษา บ่ว่าจะเป๋น สกร. อำเภอ ห้องสมุดประชาชน กศน. ตำบลเดิมนะคะ ก็หื้อจัดกิจกรรมนะคะ แล้วก็เพื่อถวายความอาลัยแด่พระพันปีหลวงของเฮานะคะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะเป๋นลดธงครึ่งเสา อันนี้ 30 วันต๋ามรัฐบาลนะคะ แล้วก็หื้อบุคลากรทุกคนนะคะ ไว้ทุกข์ 1 ปี๋นะคะ ในส่วนกิจกรรมก๋านเรียนก๋านสอนเฮายังจัดเป๋นปกติ แต่กิจกรรมตี้เช่น ลูกเสือกา ยุวกาชาดกา อย่างเงี้ย ตี้มีก๋านรื่นเริงเนาะ ท่านก็บอกว่าเฮาเปลี่ยนรูปแบบก๋านจัดตี้เป๋นก๋านรื่นเริง เป๋น เช่น ก๋านแสดงเงียบหรืออะหยังแตนนะคะ หรือทำกิจกรรมเป๋นจิตอาสา ถวายพระองค์ท่านแตน เฮาก็งดรื่นเริงเหีย 1 ปี๋นะคะ อันนี้ท่านกำชับเลยนะคะ แล้วก็หื้อเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน บ่ว่าในเรื่องของโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการที่เกี่ยวกับเรื่องป่าเรื่องน้ำนะคะ หื้อทุกสถานศึกษาเผยแพร่ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ ก็จะเห็นว่าต๋อนเนี้ยแต่ละห้องสมุดประชาชนหรือ สกร. อำเภอทุกแห่งนะคะ บ่ว่าจะเป๋นเฟซบุ๊ก เพจต่างๆ จะเป๋นนิทรรศการของพระองค์ท่านหมดเลยนะคะ
ครับ
เจ้า ในเรื่องของกิจกรรมวิชาการลอเจ้า ยังมีก๋านดำเนินก๋าน เฮายังมีก๋านจัด แล้วก็หื้อนักศึกษาได้มาฮ่วมกับเฮาอยู่ก่อเจ้า
อันนี้จัดเป๋นปกติเจ้า เนาะ ก็บ่ว่าจะเป๋นเรื่องก๋านเรียนก๋านสอน ต๋อนนี้เปิดภาคเรียนแล้วนะคะเนาะ
เจ้า
ก็จะมีพบกลุ่มเหมือนเดิม แต่กิจกรรมเฮาก็จะเน้นหื้อนักศึกษาของเฮาเนี่ย แต่งก๋ายสุภาพ โทนสีอ่อนมานะคะ บ่หื้อใส่สีเข้ม และแต่งหื้อเหมาะสม สมพระเกียรติกับพระองค์ท่าน แล้วก็ถ้านักศึกษาตี้บ่มีชุดนะคะ ก็ใจ๊โบติด
อ๋อ
นะคะ
ครับ
ใจ๊โบติด
เลยเกิดกิจกรรมในเรื่องของก๋านแป๋งโบขึ้นมานี่นะเจ้า
แม่น
เจ้า อันนี้รายละเอียดในเรื่องของก๋านแป๋งโบของเฮานี่เป๋นจาใดเจ้า
แป๋งโบเนี่ย เฮาแป๋งแจกจ่ายประชาชนค่ะ บ่ได้ขายนะคะ แจกจ่ายแล้วก็
ครับ
แจกฟรีเลยนะ
แจกฟรีเจ้า
ครับ
แล้วก็สอนตวย ถ้าใผสนใจ๋อยากเฮียนฮู้ก็สามารถที่จะมาเฮียนกำเดียวเจ้า แป๋งง่ายๆ ประหยัดตวยนะคะ ต้นทุนบ่กี่เต้าใด น่าจะบ่เถิงบาท
เจ้า
จ้ะ
อันนี้คือเฮาจัดเฉพาะตี้ กศน. แม่ริม ก่อว่าตี้ไหนพ่อง
ทั้ง 25 แห่งเจ้า
25 อำเภอ
25 อำเภอเลยเจ้า
จัดหมดเหมือนกั๋น
จัดหมด ทั้ง สกร. อำเภอ ห้องสมุดประชาชน กศน. ตำบล สสช. บนดอยตวยเจ้า
ครับ เจ้า อย่างกิจกรรมก๋านแป๋งโบนี่ก็เป๋นหนึ่งในกิจกรรมจิตอาสา
แม่น
นะครับ เจ้า เพราะว่ากู้คนน้องๆ ได้เยียะได้แป๋งแล้ว
เจ้า
ก็จะได้มอบหื้อกับผู้อื่นกั๋นตวยนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างคุณผู้ชมเดี๋ยวก้อยๆ ผ่อไปพร้อมกั๋นนะครับ เผื่อว่าหลายท่านสามารถทำได้ด้วยตั๋วเก่านะครับ เนี่ย หน้าจอเฮากำลังปรากฏโบก็มีหลากหลายรูปแบบ
มีหลากหลาย
จะแป๋งอย่างใดก็งดงามนะครับ อย่างตี้ท่าน ผอ. บอกว่ากิจกรรมอื่นๆ เฮามีก๋านงดไป บ่ได้งดแต่ปรับเปลี่ยนรูปแบบ
ปรับเปลี่ยนเจ้า
แล้วก็ถือโอกาสดีขนาดเลยตี้เด็กละอ่อนแล้วก็หมู่เฮาเอง จะได้เฮียนฮู้โครงก๋าน โดยเฉพาะพื้นตี้เจียงใหม่ จังหวัดเจียงใหม่เนี่ยนะครับ มีโครงก๋านตี้พระองค์ท่านพระราชทานหื้อนักขนาด
เจ้า
ไปบ่ปอ เกิดจากเจียงใหม่ตวย
แม่น
นะครับ อย่างอำเภอแม่ริมก็มีสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ นั่นก็เป๋นโอกาสตี้หมู่เฮาจะได้เฮียนฮู้ แล้วก็เด็กละอ่อนเนาะ
เจ้า
แล้วก็กิจกรรมไว้อาลัยต่างๆ เนี่ย บ่ได้มีรูปแบบตี้ชัด บังคับว่าต้องอย่างอี้
แม่นเจ้า
แต่เป๋นรูปแบบตี้ล้วนแล้วแต่หมู่เฮาแสดงออกกั๋นได้
ใช่ค่ะ
อย่างเรื่องของก๋านแต่งก๋ายก็บ่ได้บังคับ ใส่อะหยังได้หมด แต่ก็มาติดโบ
ติดโบเจ้า
นะครับ แล้วใจ๊เวลาบ่เมินตวยนะครับท่านผู้ชม โบงามๆ อย่างอี้ ท่าน ผอ. ขออนุญาตเลยนะครับ คุณผู้ชมลองดูไปตวยกั๋น คืออยาก
จะยากก่อเจ้า
แรงบันดาลใจ
บ่ยากค่ะ เดี๋ยวน้องกิ๊ฟทำตวยก็ได้เจ้า
ข้าเจ้าจะแป๋งได้ก่อ
เนี่ย ได้ คุณผู้ชมครับ เจ้า โบอย่างอี้เนาะ ถือโอกาสเป็นจิตอาสานะครับ ได้ทำแล้วก็แจกจ่าย
อี้นะเจ้า
เจ้า น้องกิ๊ฟถือไว้ให้ชิดมือเลยค่ะ
ชิดมืออี้นะเจ้า
เอาปลายนิ้วนะคะ
ครับ
เจ้า น้องกิ๊ฟเจ้า
เจ้า
แล้วก็พันมาหนึ่งรอบก่อน แล้วก็ใจ๊นิ้วโป้งค่ะ
นิ้วโป้ง
ครับ
นิ้วโป้งของเรา
ข้าเจ้าบ่ค่อยสันทัดเรื่องความสวยความงามจะอี้เลย
ครับ
นะคะ
จะอี้นะเจ้า
น้องกิ๊ฟสองรอบนะเจ้า
คุณผู้ชมดูนะครับ
สองรอบ
ได้ก่อฮะ
ครับ
นะคะ สองรอบเสร็จน้องกิ๊ฟก็จะเอาข้ามไปฝั่งนี้นะคะ ข้ามไปฝั่งนี้เฮาก็กลับมา จะกะคะ เฮาก็เอาป๋ายมันสอดเข้าไป
ครับ
เดี๋ยวนะคะ นะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ น้องกิ๊ฟเห็นไหมคะ
คุณไอซ์ ข้าเจ้า
ครับ
บ่มีความสามารถ
งามครับ งามอยู่
นี่ ได้แล้วค่ะ
ท่าน ผอ. ครับ ถ้าหน่วยงานไหนสนใจ หรือว่าหน่วยงานโฮงเฮียนนะครับ ภาคเอกชนจะจัดกิจกรรมจิตอาสาด้วยการแป๋งโบเพื่อแจกจ่าย เฮาสามารถติดต่อ โอ้
โอ้ เนี่ย โวยแต๊เลยเจ้า
เสร็จแล้ว
นี่แหละคนที่มีความเชี่ยวชาญ ครับ และก็ชำนาญ
แล้วเราก็จะติดเข็มกลัด
ครับ
เจ้า
เหมือนในเนี่ยค่ะ ติดเข็มกลัดโดยใช้ปืนกาวยิง
เจ้า
แล้วก็ติดได้เลย
ครับ นี่คุณผู้ชมครับ คือ ง่าย ตี้ถามท่าน ผอ. เพราะว่าอยากจะเจิญจวนนะครับ หน่วยงานไหนตี้อยากจะจัดกิจกรรมเพื่อถวายความอาลัยนั้นแสดงออกได้หลากหลายรูปแบบ ค่ะ นึ่งในก๋านเป๋นจิตอาสาแป๋งโบแจกจ่าย ก็สามารถทำได้
ทำได้เจ้า
สนับสนุนวิทยากรก่อครับท่าน ผอ.
สนับสนุนทุก สกร. อำเภอค่ะ ไปประสานงานได้เลย
25 อำเภอเลย
25 อำเภอ ห้องสมุดประชาชนทุกตี้ค่ะ เดินเข้าไปได้เลย
คุณครูกู้คนแป๋งเป๋นหมดเลย
อาจจะบ่ทุกคนนะคะ แต่ร้อยละ 90
ครับ
เจ้า
ติดต่อตาง สกร.
เจ้า
ตำบล โฮงเฮียนได้นะครับ
ค่ะ กศน. อำเภอ กศน. ตำบล ห้องสมุดประชาชน ทุกตี้ยินดีเจ้า ครับ หรือว่าท่านที่มาเฮียนฮู้กับเรานะคะ จะมานั่งแป๋งตวยเฮา แล้วก็เอาไปแจกจ่ายก็ได้เจ้า
ก็ถือว่า เจ้า ได้มีส่วนร่วมเหมือนกั๋นนี่นะเจ้า แม่น อันนี้เฮาจะแป๋งเถิงเมื่อใดเจ้า
ช่วงนี้แป๋งตลอดก่อนค่ะ ช่วงยังมีความจ๋ำเป๋นต้องใจ๊ค่ะ แป๋งได้ตลอด แล้วก็อย่างแม่ริมเนาะ เฮาอยู่ใก้นครพิงค์
ครับ
เวลาอันคนไข้มารอคุณหมอหรืออย่างเนี้ย บางทีเปิ้นก็บ่ได้ติดโบมาเนาะ เจ้า เฮาก็นำไปแจกจ่ายตี้นครพิงค์ ซึ่งคุณพยาบาลบอกว่ามีความต้องก๋านนักเจ้า โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ก็ต้องก๋าน
อ๋อ
แม่นเจ้า เพราะว่าอันบางคนเปิ้นอาจจะบ่ได้มีก๋านเตรียมตั๋ว แม่น ในเรื่องของก๋านใส่ผ้าใส่เสื้อตี้เป๋นสีสุภาพ เป๋นโทนไว้ทุกข์ในช่วงนี้ เจ้า เพราะว่าในเรื่องของก๋านเจ็บป่วยเนี่ย มันฉุกละหุกเนาะ มันปัจจุบันทันด่วน บางคนอาจจะเซาะบ่ตัน ตาง สกร. ได้นำโบไปติดหื้อ เปิ้นก็ เจ้า ถ้าจะมีความอิ่มอกอิ่มใจ๋
โดยเฉพาะผู้สูงอายุเจ้า น้องกิ๊ฟ
เปิ้นฮู้สึกจะใด
ไปแล้วเฮาก็ติดหื้อเนาะ เปิ้นก็ประทับใจ๋ บางคนก็ถามว่า ฮับโบก่อเจ้า เปิ้นบอกว่ากี่บาทเจ้า
อ๋อ
บอกว่าฟรีเจ้า
นี่แหละครับ
เจ้า
นี่ฟรีเจ้า
ไปติดเปิ้น เปิ้นก็สุขใจ๋ ตึงผู้ให้ ตึงผู้ฮับ
บางคนก็ว่า ขอไปหื้อลูกตวย เจ้า
ได้ เฮาก็ได้
เฮาหื้อหมดเลยเจ้า
ครับ เฮาเปิดสอนวันเวลาครับ
อ๋อ ตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่เปิดทำการก็คือ 8 โมงเกิ่งถึง 4 โมงเกิ่งค่ะ ทุกที่ได้เลย
แล้วก็ นะคะ โบก็มีหลากหลายรูปแบบตวย
ใช่ค่ะ
อี้ก็งามนะครับ
เจ้า อันนี้ง่ายเจ้า ตะเกียบ
อ๋อ
แล้วก็ สกร. ทุกที่จะมีวัสดุอุปกรณ์หื้อพร้อมหมดเลย
คือบ่ต้องพกอะหยัง
บ่ต้องพกหยังไปเจ้า เอาก้าใจ๋ไป เจ้า ตี้จะทำเป๋นจิตอาสาเจ้า
ครับ การแสดงออก การถวายความอาลัย
เจ้า
การเป๋นจิตอาสา ก็ทำได้
แม่น
นั่นก็เป๋น
ท่านนายอำเภอก็ว่า ท่าน ผอ. ครับ เนี่ย เราจะมีงานตี้แม่ริมเนาะ ครับ ตี้เฉลิมฉลอง แต่ว่าเฮาจะเปลี่ยนรูปแบบ อยากหื้อไปแจกโบตวย ทำโบ สอนทำโบตวย บอกได้ค่ะนาย ยินดีค่ะ
เจ้า
ในกาดเฮาก็แจกนะคะ บ่ใจ้ก้าโรงพยาบาล หน่วยงานราชการนะคะ ต่างๆ เจ้า ตี้ว่าก๋านอำเภอ ห้องทะเบียน แล้วก็ในตลาดสดนะคะ เนี่ย เบสจาวบ้านมากาด บางทีเปิ้นก็บ่ได้ติดมา บ่ได้เตรียม ครับ บางทีก็ง่ายๆ เสื้อผ้าออกมาเนาะ เจ้า อาจจะมีสีสันพ่องเนี่ยก็
ครับ
แล้วก็สอนเปิ้นตวย บางคนก็นั่งทำ ถ้ามีเวลาก็นั่งทำตวย แล้วก็ถ้าบ่มีเวลาก็รับสำเร็จรูปไปได้เลย
ครับ นอกจากเฮาได้ถวายความอาลัยแล้ว กิจกรรมตี้ตวยมานั่นก็คือ คนไทยเฮาสามัคคีกั๋น
แม่น
นั่นเป๋นหนึ่งในรูปแบบนะครับ ตี้เฮาออกไปแจก ได้หันรอยยิ้ม ได้หันอะหยัง นั่นบ่งบอกว่าเฮาคนไทยสามัคคีกั๋น แม่น นะครับ เป๋นสิ่งตี้ได้ตวยมาตวย
แม่น อย่างน้อยก็ช่วยจิตใจ๋เฮาตวยเนาะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะเป๋นเรื่องของความโศกเศร้าของคนทั้งประเทศ แต่เฮามาจ้วยกั๋นทำก็ได้อู้ได้จ๋ากั๋น
ครับ
นะคะ ก็ผ่อนคลายความตึงเครียดหยังไป ความเศร้าความหมองหยังลงไปเจ้า
ครับ เจ้า ท่าน ผอ. ครับ เล่าหื้อฟังสักหน้อยนึ่งตวยครับ สกร. เฮาจัดก๋านเฮียนก๋านสอนอย่างใดพ่องครับท่าน
อ๋อ สกร. จัดก๋านเฮียนก๋านสอนมีหลากหลายหลักสูตรนะคะ
ครับ
ต๋อนนี้ต๋าม พรบ.ส่งเสริมก๋านเฮียนฮู้ พ.ศ. 2566 ใหม่ของเฮานะคะ ก็จะมีเรื่องของสามรูปแบบใหญ่ๆ ก็คือก๋านเรียนรู้ตลอดชีวิต
ครับ
ซึ่งก๋านเรียนรู้ตลอดชีวิตแต่ก่อนก็เน้นตี้ห้องสมุดประชาชนเนาะ เจ้า แต่เดี๋ยวนี้เน้นตี้ก๋านเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ ภูมิปัญญาอย่างเอี้ยค่ะ เป๋นก๋านเรียนรู้ตลอดชีวิต ค่ะ เฮาอาจจะอ่านจากคู่มือหรือว่าดูจากคู่มือแล้วก็ทำปฏิบัติ หื้อได้ปฏิบัติจริงด้วยตั๋วของเฮาเองนะคะ นี่เป๋นก๋านเฮียนฮู้ตลอดชีวิตเนาะ แล้วก็สอง เป๋นก๋านเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองนะคะ ก็จะเป๋นเรื่องของอาชีพ
ครับ
ฝึกอาชีพ เรื่องทักษะชีวิต เรื่องพัฒนาสังคมชุมชน เรื่องป่าไม้ เรื่องสิ่งแวดล้อม จะอยู่ในหมวดของพัฒนาตนเอง แล้วก็ตี้เป๋นไฮไลท์ของเฮาก็คือก๋านเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิต๋ามระดับ ซึ่งต๋อนนี้มีหลักสูตรใหม่นะคะ พ.ศ. 2567 ซึ่งจังหวัดเจียงใหม่ยังบ่ได้นำร่อง แต่น่าจะประกาศใจ๊เร็วๆ นี้ทั้งประเทศนะคะ ก็คือประถม ม.ต้น ม.ปลาย ตี้เฮาเฮียนกั๋นนะคะ แล้วเชียงใหม่หรือว่า สกร. อำเภอเมืองทุกแห่งทั่วประเทศนะคะ เปิ้นก็จะมีเรื่องของก๋านสอบเทียบ แต่ก่อนนะคะ เกยได้ยินก่อ สมัยเฮาเป๋นวัยรุ่นน้อย เป๋นละอ่อนน้อย ก็จะมีสอบเทียบ กศน. แต่เดี๋ยวนี้จะมีสอบเทียบของ สกร. ก็คือแปดวิชา เฮาอ่านหนังสือหื้อมั่นใจ๋แล้วก็ไปสอบได้เลย ไปสมัครสอบกับคอมพิวเตอร์นะคะ เฮาผ่านแปดวิชาก็คือจบเลย อาจจะใจ๊วันเดียวแปดวิชาก็จบก็ได้เจ้า
จบในระดับนั้นๆ
ระดับนั้นๆ ประถม ม.ต้น ม.ปลายเจ้า
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของเทียบระดับ ตี้เดิมที่เรามีก็คือคนที่มีอาชีพอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น พนักงานบริการตี้อยู่ต๋ามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ นะคะ ตี้ลูกจ้างอะค่ะ เปิ้นก็จะมาสอบเทียบกับเฮา เอามาเทียบระดับการศึกษา แล้วเปิ้นก็จะได้วุฒิเพื่อไปอัพเงินเดือนเลยนะคะ อันนี้ก็ใจ๊เวลา 6 เดือน
เจ้า
นะคะ แต่ละตี้ก็สมัคร ต๋อนนี้เป๋นช่วงฮับสมัคร โตยใก้จะปิดแล้วนะเจ้า ก็สนใจ๋ก็สมัครได้ตี้ สกร. อำเภอได้ทุกแห่งทุกอำเภอ เจ้า
ครับ อันนี้ก็คือจ้วยในเรื่องของก๋านเฮียนก๋านฮู้ เจ้า ก๋านส่งเสริมอาชีพ แม่น ก๋านเฮียนฮู้ตลอดชีวิตตี้ต้องบอกว่าบ่มีกำว่าแก่
เจ้า ทุกคน 70 ก็มีเจ้า ไปเฮียน
ทุกคนสามารถไปเฮียนฮู้ได้นะเจ้า รวมไปถึงในเรื่องของก๋านส่งเสริมอาชีพ แม่น คนเฒ่าก็ไปเฮียนได้ เฮาก็สามารถส่งเสริมอาชีพเปิ้นได้แม่นก่อเจ้า
ครับ หันนอกจาก สกร. จะมีก๋านจัดก๋านเฮียนก๋านสอนแล้วนะครับ ในมิติต่างๆ อย่างตี้บอกว่าอายุนั้นบ่ได้เป๋นปัญหาในเรื่องของก๋านเฮียนฮู้ แล้วก็ก๋านเฮียนฮู้หลากหลายรูปแบบเนี่ยมันคือก๋านเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ แม่น อย่างเอี้ยเฮาก็ครับว่านี่คือหนึ่งของก๋านเฮียนฮู้เหมือนกั๋น หันในเฟซบุ๊กของ สกร. เอง นอกจากจัดก๋านเฮียนก๋านสอนแล้ว ชุมชนตี้ สกร. ตั้งอยู่เนี่ย เฮายังเปิดโอกาสหื้อผู้นำชุมชนได้เข้ามาเฮียนฮู้ในหลักสูตรต่างๆ ตวยแม่นก่อครับท่าน
แม่นเจ้า โดยเฉพาะก๋านร่วมจัด
ครับ
นะคะ ร่วมจัดก็คือชุมชนตวย สกร. ตวยนะคะ อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ช่วงคนละครึ่งพัด
ครับ
ตะกี้ตี้น้องกิ๊ฟอู้เถิงเนาะ คนละครึ่งพัดเนี่ย สกร. เปิ้นก็มีนโยบายว่า หื้อครู สกร. ปาใจ๊แอปพลิเคชัน เรียนรู้กับแอปพลิเคชัน เรื่องคนละครึ่ง หรือแอปเป๋าตัง แอปธนาคารต่างๆ
เจ้า
นะคะ ไทยไอดี หื้อครู สกร. เข้าไปจ้วยจาวบ้าน บางทีลงคนละครึ่งบ่ได้เนาะ ก็มือถือมีปัญหา เฮาก็เข้าไปจ้วยดู อ๋อ ไอ้แม่ลืมเปิดนี้ก่อ ลืมเปิดโลเคชัน มันเลยบ่แชร์และใจ๊บ่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปจ้วยสอนตวย
แต่ลูกหลานสอนกั๋นผิดหัวกั๋นเนาะ
เจ้า ถ้าคนอื่นสอนนี่
ผิดหัวกั๋นนะครับเนาะ
เจ้า
แม่น ถ้าคนอื่นสอนนี่ยังแควนหน้อย เจ้า ถ้าเป๋นลูกหลานสอนนี่มันตึงใจ๋
เหมือนสอนขับรถอะเนาะ
นี่คือองค์กร เจ้า แหมนึ่งสถานศึกษานะครับ เจ้า ตี้หื้อก๋านเรียนรู้แล้วก็หื้อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างแท้จริงสำหรับพี่น้องประชาชน ยิ่งอย่างเฮาต้องมี สกร. ตำบล สกร. อำเภอนะครับ
แล้วก็มี สสช. ตี้อยู่บนดอยตวยเจ้า
ใกล้ชิดประชาชนของแต๊เลยนะเจ้า เจ้า เพราะว่ามีครูอยู่ในพื้นที่นักขนาด
ทุกพื้นที่เลย
เจ้า
ดังนั้นกำว่าเฮียนฮู้บ่มีตี้สิ้นสุด
แม่นเจ้า
แล้วก็คนไทยเข้าถึงก๋านศึกษาบ่ยากตวย
เจ้า
นะครับ อายุเต้าใดก็เฮียนได้เนาะ
แม่น มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์เจ้า ได้หมดเลย
เรียนฟรี ครับ บ่มีค่าใช้จ่ายนะเจ้า
เรียนฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย และบ่มีเครื่องแบบตวย บ่เสี้ยงสตางค์ซื้อเครื่องแบบ อยากใส่ชุดสุภาพเรียบร้อยมาได้หมด ผ้าเมืองเฮาเนี่ยก็ได้ ใส่ผ้าถุงมาก็ได้เจ้า
เจ้า แสดงว่าเฮามีก๋านสอดแทรกในเรื่องของกาลเทศะ แม่น โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เป๋นช่วงแห่งความไว้อาลัย ตัง สกร. เอง แน่นอนที่ใกล้ชิดประชาชนเนาะ จะต้องมีก๋านสอน มีก๋านส่งเสริมในเรื่องของก๋านใส่เสื้อผ้า ในเรื่องของก๋านดูแลสุขภาพใจ๋ในช่วงนี้ตวยแม่นก่อเจ้า
ค่ะ ทั้งหมดเลยต้องจ้วยกั๋นเนาะ และ สกร. เฮาทำงานใน ร่วมกับภาคีเครือข่ายอยู่แล้ว บ่ว่าจะตางสาธารณสุขอำเภอนะคะ พัฒนาการอำเภอ เกษตรอำเภอ ปกครองอำเภอ และก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะคะ เฮาฮ่วมกั๋นทำงานเพื่อประชาชนนะคะ ครับ กึ๊ดอะหยังบ่ออกก็บอก สกร. ได้นะเจ้า
ครับ แม่นเลย ไปติดต่อตี้ สกร. เจื้อว่ากู้ๆ ตำบล กู้ๆ อำเภอมีครู สกร. อยู่แล้ว
แม่น
ง่ายสุดตี้หมู่เฮาฮู้จักก็คือ กศน. เนาะ
เจ้า
ท่าน ผอ. นะครับ เพราะฉะนั้น
บอกชื่อใหม่ทุกคนจะงงหน้อยเจ้า แม่น แต่ถ้า กศน. เดิมนี่ฮู้จักหมดทุกคนเจ้า
ครับ การศึกษาบ่มีตี้สิ้นสุดนะครับ แล้วก็อายุเต้าใดก็บ่ได้เป๋นอุปสรรคในเรื่องของก๋านเฮียนฮู้ตวยนะครับ วันนี้ได้อู้กับท่าน ผอ. แล้วอิ่มใจ๋ตวยครับ เพราะทำหื้อฮู้ว่าก๋านศึกษานั้นบ่ได้สิ้นสุด แล้วก็ทุกมิติคือก๋านเฮียนฮู้ ยินดีท่าน ผอ. นักๆ ครับ
เจ้า
ขอบพระคุณเจ้า คุณผู้ชมเจ้า เดี๋ยวเฮาจะยั้งกั๋นสักกำนะเจ้า ช่วงหน้าไปติดต๋ามสภาพอากาศกั๋นเจ้า